พรรคประชาธิปัตย์ยังคงเดินหน้าเปิดเวทีปราศรัยใหญ่นะคะวันนี้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในจังหวัดยะลา หลังจากที่เมื่อวานได้เปิดตัวที่นราธิวาสไปแล้วนะคะ หัวหน้าพรรคย้ำชัดว่าไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่ต้องการแก้ไขกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ติดตามกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองยะลาค่ะคุณติชิลาเชิญค่ะ
แม้ว่าจังหวัดยะลานั้นจะถูกมองว่าเป็นฐานที่มั่นของพรรคประชาชาตินะคะเพราะว่าเป็นบ้านของนายวันมูหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคค่ะแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เองก็ไม่หวั่นนะคะวันนี้ได้มีการเปิดเวทีปราศรัยใหญ่และเปิดตัวในส่วนของว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสามเขตพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งค่ะ แม้ว่าอากาศจะร้อนจัดนะคะแต่ว่าผู้สนับสนุนหัวคะแนนและว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ยังคงทยอยเดินทางมายังสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองยะลาที่จัดเวทีปราศรัยใหญ่และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสามเขตในช่วงเย็นวันนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ปราศรัยใหญ่ในจังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งช่วงหนึ่งได้ชี้ชัดว่าไม่สนับสนุนพรรคที่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งและสองที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์นั้นเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งคือนายวรวิทย์บารูนะคะหลังก่อนหน้านี้ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับการวางตัวเพราะว่ามีการติดป้ายประกาศตัวของว่าที่ผู้สมัครในเขตหนึ่งของพรรคถึงสองคนคือนายอรุณเบญจลักษ์และนายวรวิทย์บารูนะคะโดยวันนี้พรรคประชาชาตินั้นได้จัดเวทีพบปะกับชาวไทยพุทธมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคย้ำนะคะว่าพรรคประชาชาตินั้นไม่ได้ผูกขาดว่าเป็นพรรคของคนศาสนาใดศาสนาหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อทุกคนด้านนายวันมูหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคย้ำจุดยืนของพรรคที่ปฏิเสธนโยบายกัญชาเสรีนะคะและหากได้มีโอกาสร่วมรัฐบาลก็จะล้มการเปิดกัญชาเสรีให้กลับไปใช้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นแม้หลายฝ่ายจะมองว่าเป็นบ้านของนายวันมูหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะแต่ว่าผลการเลือกตั้งในจังหวัดยะลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาชาติได้ไปสองที่นั่งและพรรคพลังประชารัฐสามารถแทรกเข้ามาหนึ่งที่นั่งในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งคือนายอดิลันอาลียิสฮอนะคะที่เฉือนเอาชนะนายภูริพงษ์พงษ์สุวรรณคิดสิริอดีตรองนายกอบจจังหวัดยะลาบุตรชายของนายประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยทำให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นเปลี่ยนตัวผู้ลงรับสมัครในรอบนี้เป็นนายประสิทธิชัยพงษ์สุวรรณสิริเพื่อชิงชัยในนัดล้างตาค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่บริเวณในจังหวัดยะลาขณะนี้ในส่วนของผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์นั้นทยอยเดินทางมาที่นี่นะคะเพื่อรอต้อนรับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคที่จะมีการปราศัยใหญ่ในช่วงเย็นวันนี้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลานะคะ